สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันวันที่ 22 มีนาคมนะครับ เจอกับรถ Street 400 นะครับ การก็หัวเทียนบอดบ่อย สตาร์ทยาก นะครับ ลูกค้าได้แจ้งมานะครับ สภาพโดยรวมก็คือเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ จะรื้อออกมาล้างคาบู เพราะว่ารถคันนี้ ได้ถอดหัวเทียนดูแล้วว่า หัวเทียนเขาจะดำทุกหัวเลย แล้วก็บอดบ่อย นะครับ หัวเทียนนี่บอดบ่อยมาก แล้วก็ได้เปลี่ยนหัวเทียนบ่อย ผมจะลองรื้อคาบูมาล้างดูว่ามันจะหายไหม นะครับ เช็คดูอาการเบื้องต้น นะครับ แล้วก็จะเช็คดูระบบวาล์วด้วยว่ามันเป็นยังไง พา เพื่อนๆเดินดูรอบๆของตัวรถ อันนี้ก็จะเป็นรถ Street 400 นะครับ เจ้าของก็จะแต่งตัววัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย นะครับ นี่ก็ได้ถอดแบตเตอรี่ชาร์จไว้ก่อน เดี๋ยวมารื้อคาบูกัน ครับ เดี๋ยวมารื้อด้วยกันเลย ครับ มาต่อกันนะครับ อันนี้มาดูไอตัว Street 400 นะครับ ก็คืออาการของเขาก็คือน้ำมัน ไหลออกจากคาบูนะครับ ตัวคาบูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย เพราะว่าไอ้ Street 400เขาจะมีคาบู2ลูกนะครับ ก็คือน้ำมัน มันจะไหลลง ตัวหัวสูบ นะครับ ผมก็เลยรื้อออกมาล้างทำความสะอาด แต่ว่า ไม่หายนะครับ ใส่ไปรอบหนึ่งแล้วก็ผมประกอบกับ รถสตาร์ทติดพอวิ่งพอได้สักพักหนึ่ง ก็จะมีน้ำมันไหลออกจากคาบูอีกเหมือนเดิม ผมก็เลยรื้อออกมานะครับ จะมา ทำการบดใช้กากเพชรนะครับ กากเพชร ใส่ไม้ ลูกชิ้น ไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับ เนี่ยจุ่มกากเพชรแล้วก็มาบี้กับ มาบดกับตัวเสื้อเข็มน้ำมันนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวเสื้อเข็มน้ำมันนะครับ ผมจะใช้กากเพชรบด นี่นะครับ ก็คือ จะเอากากเพชรจุ่มเข้าไปแล้วก็ ใช้วิธีนี้นะครับ น้ำมันไหลตลอดเลยนะครับ ทำให้เครื่องสตาร์ทติดยากด้วย แล้วก็ หัวเทียนบอดบ่อย บ่อยมากเลย นะครับ แล้วก็จะใช้ อันนี้ก็คือ เข็มลูกลอยนะครับ จะมาบดกันกับตัวเสื้อนะครับ ทำให้หน้าสัมผัสมันลงตัวกันก็คือ ได้องศา นะครับ ไอตัวนี้แหละก็คือต้นเหตุของน้ำมันลูกลอยมันปิดไม่อยู่ แล้วทำให้น้ำมันมันท่วมไหลลงหัวเทียน ทำให้เครื่องสตาร์ทติดยากด้วย เดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็จะมาประกอบนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูว่ามันจะหายไหมนะครับเพราะว่าตอนแรกจะลองแบบ ไม่ได้ใส่เข้าไปผมจะต่อสายเข้ามาข้างนอกแล้วก็ลองวัดดู ว่ามันจะผ่านไหม ครับมาดูหลังจาก ประกอบ คาบูเสร็จนะครับที่ผมใช้ กาบเพชรนะครับ ไอจุ่มใส่ตัวเข็มลูกลอยแล้วก็เสื้อเข็มลูกลอยบดเหมือนกับบดวาล์วนะครับบดให้มัน เสมอกันผิวมันเรียบนะครับเนี่ยก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็อาการน้ำมันท่วมนะครับ สูบนี้นะครับ จะเป็นของสูบตัว V ตัวหลังนะครับที่น้ำมันมันไหลออก ในท่อไอเสียเลยนะครับเพราะว่าอาการหนักมาก สตาร์ทได้แป๊บเดียวก็มีอาการท่วมอันนี้ก็รื้อออกมา ใช้กับเพชรบด แล้วก็ทำการล้างดัดลูกลอยใหม่นะครับใส่เข้าไป อันนี้เป็นตัว street นะครับ ผมจะมาลองสตาร์ทให้ดูว่ามันจะติดไหมนะครับเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันจะไหลอีกไหม นะครับ นี่ก็ สตาร์ทแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ นะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ